สวัสดีครับ ครับ วันนี้พบกับกลุ่มพวกเรากลุ่ม
พระอภัยมณี
เป่าปี่นางเงือกครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการถ่ายโอนพลังงานจากคลื่นกลนะครับ
ครับ อุปกรณ์ของเรานะครับจะมีอะไรบ้างครับคุณอเล็กซ์
เอ่ออย่างแรกเลยครับที่เราขาดไม่ได้คือถาดน้ำครับผม เราจะต้องเอาน้ำใส่ในนี้ครับ แล้วก็มีบีกเกอร์ dropper ที่รองเทกระดาษ แล้วก็กรรไกรครับผม ต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่วิธีการทำครับ
การการทำมีบ้างครับ คุณวุ้นเส้น
เอ่อขั้นตอนแรกครับเราต้องตัดกระดาษออกมา ชิ้นเท่าๆกันสิบชิ้นครับ อย่างนี้ เสร็จแล้ว ก็ทำการโปรยกระดาษที่ตัดไว้สิบชิ้นลงไปในน้ำเสร็จแล้วก็ เอ่อใช้ dropper นะครับ ดูดน้ำจากบีกเกอร์ขึ้นมา แล้วก็ หยอด
ขั้นแรกหยอดตรง
หยอดแบบตรงๆก่อนนะครับทีละหยด
มันไม่ห่างจากฐานตัวผิวน้ำสองถึงสามเซนนี่ครับ
ผมไม่รู้เรื่องนี้
ครับหลังจากนั้นเราก็สังเกตตัวเอ่อกะอ่าตัวผิวน้ำครับว่าเกิดการเคลื่อนที่ยังไง และสังเกตว่าตัวกระดาษข้างในฐานน้ำเคลื่อนที่ยังไงครับ เมื่อเราหยอดแบบตรงๆเสร็จแล้ว เราก็ทำการเอียงหยอดครับดูดูแล้วเราก็สังเกตว่า มีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมจากของแบบอ่าที่เราตั้งตรงกับแบบเอียงนะครับ ครับ เราก็ ครับก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับพอครับ ครับอะไรต่อครับ
อ่ะมาถึงขั้นตอนการสรุปผลการทดลองครับไกลไปเปล่าเออไม่มาเลย
ใกล้ไปมาได้ชิบหายเอ้ย กูหงุดหงิดกับมึงละ เปลี่ยนคนดีกว่าไอ้กากว่ามึงอะ
โดยสรุปผลการทดลองนะครับ ไอ้กระดาษเนี่ยถ้าหยดไปหนึ่งหยดอ่ะมันจะเป็นคลื่นโดนถ้าหยดไปหลายหยดอ่ะจะเป็นคลื่นต่อเนื่อง ส่วนในกระดาษเนี่ยขึ้นลงเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ขึ้นลงตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ โอ้เหลือเลยแก
ทำเหี้ยอะไรทำแล้วก็ไม่เก็บไอ้สัส
แม่ง
โต๊ะจะได้สะอาดไง
สรุปผลการทำกิจกรรมนะครับ หยดหนึ่งหยดเนี่ยจะทำให้เกิดคลื่นโดนใกล้ไป ส่วนหยดหลายหลายหยดเนี่ยหยดต่อเนื่องอาจจะทำให้เกิดขึ้นต่อเนื่องครับ แล้วก็ส่วนของกระดาษเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ขึ้นลงตั้งฉากกับแนวทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นครับ
ไกลไป
มึงก็กูสติครับไอ้เหี้ยปิด
ไม่ตรงเดียวกันอ่ะ